สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ต้องเรียกว่า เซตนะครับทำตัวดีนะครับ ก็คือ break high ขึ้นมาแล้วก็ปึ้งขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เป็น indicator นะฮะบังเอิญใส่ไว้เป็น high นะครับสูงสุดในรอบ 14 วันนะครับ ก็ เอาไว้เผื่อใครอยากหา high นับแท่งย้อนหลังนะครับ 14 วันก็อยู่ 1,400 พอดีนะครับ ก็เท่าที่ดูก็ 1,400 นี่คือ ทดสอบมาหลายรอบแหละ ก็หวังว่า รอบนี้จะผ่านนะครับ แต่ก็ยังต่ำกว่า SA 200 อยู่ดีนะฮะแต่ว่าไม่นานนะครับ ไม่นานก็น่าจะ ขยับเข้าไปแบบ เข้าใกล้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็ต้องเรียกว่าเราบ่นนะครับ เราบ่นแบบนี้นะครับ มาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ยังบ่นอยู่ เพราะว่าเซ็ตก็ ไม่ไปไหนเลยนะครับ และดูเหนื่อยๆดีนะครับ แต่ก็มีวันนี้จะมาอัปเดตนะครับ กลุ่มสื่อสาร นะครับ ทั้ง Advance นะครับ ก็งบออกมาก็มีการเด้งที่ ใช้ได้นะครับ คือเราเห็นตัวกำไรเนี่ยมันกระโดดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตัว True นะครับ True ก็ all time high กันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะครับ หลังจากงบออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับกับ2เจ้านี้นะก็ มีบทวิเคราะห์นะครับ ก็คือของ SCB นะครับเขารวบรวม ตัวเลขต่างๆมาให้นะครับ ก็ต้องเรียกว่ากำไรดีขึ้นทั้งคู่นะครับ ดีขึ้นทั้งคู่ แต่ True นี่จะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ Advance นี่ก็คือดูง่ายๆเลยนะครับ โอเค ตอนแรกก็งงนะแบบเอ๊ะมันจะ อะไรยังไงผิดตัวยิง Advance นะครับ ก็ต้องเรียกว่าเกิดการรวมร่างนะครับ มาใน 2 บริษัทเลย Advance เนี่ย มีตัวโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น บอร์ดแบนด์นะครับ ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ส่วน True นะครับ ไม่เก่งเรื่องมือถือ แต่ว่าเรื่องบอร์ดแบนด์เนี่ยเก่งนะครับ ทีนี้ Advance สิ่งที่ทำก็คือ ไปซื้อ 3BB นะครับ ก็ซื้อบอร์ดแบนด์เข้ามานะครับ ส่วน True ก็คือไป รวมร่างนะครับ ไปรวมร่างกับ ตัวนั่นนะครับ DTAC นะครับ ก็คือเอาเบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ จับมา รวมร่างกันเลยทีเดียวนะครับ มือถือไม่ค่อยโตนะครับ แต่ว่าที่โตเนี่ย เอาจริงก็คือ โตจากตัวรายได้นะครับของ 3BB เข้ามานะครับ แล้วก็ ตัวค่าใช้จ่ายนะครับ การขายการบริหารเนี่ยลดลงไปเยอะเลยนะครับ ก็เลยทำให้ตัว กำไรนะครับ มันกระโดดขึ้นมานะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัว ARPU นะฮะก็คือรายได้ เฉลี่ยต่อเบอร์มีการเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นสัญญาณที่ น่าสนใจทั้ง True แล้วก็ Advance กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือผลประกอบการดีขึ้นจาก ราคาที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า มี นักท่องเที่ยวมามากขึ้นก็ใช้ซิมใช้อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้มาระยะสั้นเนาะ พอมาระยะสั้นก็ขายซิมแพงๆได้นะฮะ โอเค ก็ กำไรนะครับ Q2 ก็น่าจะโตต่อนะ เพราะว่า เริ่ม 3BB นะครับ ก็เริ่มมีการ synergy กัน บางส่วนแล้วนะครับแล้วก็กำไรยังมากขึ้นนะครับ โอเค แต่ราคาหุ้นนะฮะยัง สู้เซ็ตไม่ได้ สู้เซ็ตไม่ได้ แล้วก็น่าจะ ชนะเซ็ตได้ใน ไม่นานนะ อันนี้กำไรต่อหุ้นนะก็โตไปประมาณปีหนึ่ง 5% 10% นะครับ ก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ใช้คำว่า บริษัทที่ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าซื้อวันนี้นะครับ PE ก็สิ้นปีเนี่ยจะอยู่ประมาณ 18 นะครับ แล้วก็ถ้ามันโต rate เนี่ย 2-3 ปีจะลงไป 15 นะครับ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ปันผลจะขึ้นไป 5% กว่า นะครับ ก็เหมาะสมนะครับ เหมาะสมที่จะ ใช้เป็น หุ้นปันผลนะครับสำหรับตัว Advance นะครับ เนี่ยแนวโน้มธุรกิจนะครับ ก็ยัง ถือว่าไปได้นะครับ มาดูตัวเลขกันนะครับ นี่ ก็ Q นี้นะครับ รายได้มีการเติบโตนะครับอย่างที่บอก นะครับกำไรขั้นต้นก็เติบโตกำไรสุทธิก็เติบโตขึ้นมาด้วยนะฮะก็ส่วนหนึ่งก็คือ มาจากการรวม 3BB นะครับ แล้วจุดเด่นของ Advance นะครับก็คือ ตัว Cash Flow from Operation นะครับก็คือเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานนะครับมีค่อนข้างสูง นะครับ ก็ที่ไหลเข้ามาก็เพียงพอกับในแง่ของการลงทุนแล้วนะครับ แล้วก็ Gross Profit Margin นะครับก็ยืนอยู่ที่นะครับระดับประมาณ 34% สุทธิก็ประมาณ 15% นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ROE 41 ROA 8 นะครับ โอเคก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ อันนี้เป็นการเติบโตของ revenue นะครับ ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า มือถือไม่ค่อยเท่าไหร่นะที่โตคือตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น 3BB คือ อันนี้กระโดดมาแล้วนะครับจาก 3,000 ขึ้นมาเป็น 5,000 แล้วก็กระโดดขึ้นมา 7,000 เลยนะครับก็คือ มีการรวมร่างกันรายได้ส่วนนี้ก็ เติบโตนะเติบโต แต่ว่าถ้าเกิด แล้วพอการแข่งขันเริ่มน้อยลงเนาะนะครับเราก็จะเห็น กำไรจากการขายซิมขายมือถือเนี่ยที่มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ True นะครับประกาศกำไรมา ตอนแรกนะครับก็ยังเห็นว่ามัน ยังขาดทุนอยู่นะครับ เนี่ยรายได้ 50,000 ล้าน ขาดทุนอยู่ ตึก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  อ๋อนี้เขาปรับปรุงมาให้แล้วนะครับ Profit เฉยๆไม่มีอ๋อ โอเคอันนี้เขาปรับเป็น Core Profit มาให้เลยนะครับ โดยที่ไม่รวมพวกค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ต้องดูตรงนี้ Gross รายได้นะครับก็ 51,000 นะครับลดลงเล็กน้อยนะครับ Gross Profit ครับยัง 14,000 เท่าเดิมนะครับแล้วก็ เนี่ยจุดเด่นตรงนี้คือ ค่าใช้จ่ายขายและบริหารลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ยจาก ระดับ หมื่นล้านนะครับ ที่เคยสูงสุดก็ลงมา 9,000 ลงมา 8,000 นะครับ มี รายได้อื่นนิดหน่อยนะครับ ก็กำไร สุทธินะครับก็ยัง ติดลบอยู่นะครับแต่ว่า จริงๆตัวสุทธิยังติดลบแต่ว่ามันจะมีตัว พันกว่าล้านนะครับเนี่ยอยู่ตรง เป็นรายจ่ายอื่นนะครับ ถ้าเอาออกนะครับก็คือตีกลับขึ้นมาก็ยังมีกำไรอยู่802 ล้านบาทนะฮะ แต่ถ้าเกิดหักออกก็ขาดทุน700กว่าล้านนะครับ ต้องเรียกว่า ตั้งแต่เล่นหุ้นมานะครับตั้งแต่เล่นหุ้นมา เพิ่งเคยเห็น True เนี่ย มีกำไรปกตินะครับเป็นครั้งแรกนะครับปกติที่แบบ ปกติเลย <laughs> ส่วนใหญ่เวลาเราเห็น True มีกำไรเนี่ยเราจะเห็น กำไรแบบที่ ไม่ปกตินะครับก็คือเป็นกำไร เขาเรียกอะไรอะนะครับ กำไรจากการขายสินทรัพย์บ้างกำไรจากการปรับลดหนี้บ้างนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น ภาพที่ ดีนะครับ คือใครแคปจอปริ้นฝาบ้านไว้นี่คือนั่นได้เพราะว่า ผมตามตัวนี้ตั้งแต่ เป็น TA นะครับโทรศัพท์บ้าน มาทำ PCT นะครับ ก็ขาดทุนนะครับมาทำ มือถือนะครับแรกๆก็ ขาดทุนนะครับ อันนี้พอเป็นรวมร่างกับ DTAC ก็ กำไร เคยมีกำไรอยู่พักหนึ่งตอนที่ ขายสินทรัพย์เข้ากองทุนนะครับ แต่ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูก็คือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับ โอเคอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเกิด ก็ เลยทำให้ สภาพคล่องจริงๆก็ยังไม่ดีมากนะครับ แต่ว่าสัญญาณที่ดีนะครับ เราเริ่มเห็นอัตรากำไรขั้นต้นนะครับที่เริ่มฟื้นนะครับตัว operation margin นะครับ คิดเฉพาะรายจ่ายประจำไม่ใช่พวกรายจ่ายพิเศษเรื่องของการตั้งด้อยค่าเสาอะไรพวกนี้ไม่เอาก็ ถือว่าเริ่มบวกมานะครับ แต่ ROA ROE เอาแบบจริงๆเลยนะครับก็ยังค่อนข้างต่ำกว่า เพื่อนนะครับ อะไรประมาณนี้ เป้าเป็นยังไง อันนี้จุดเด่นเนาะหลังจากการ ควบรวมแล้วนะครับรายได้ก็ เริ่มดีขึ้น แนวโน้มก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นการ synergy ต่างๆเข้ามานะครับ ตัว margin ตัวอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็การแข่งขันนะครับก็ ดีขึ้นนะครับ อันนี้กำไรปกติที่เขาประมาณการเนาะก็น่าจะอยู่ที่ระดับ 8,000 ล้านได้นะครับแล้วก็ PE นะครับสำหรับกำไรปกตินะครับปกติก็คือนับจากนี้ไป3ปีนะครับก็ยัง34 เท่าถือว่าสูงนะ คือถ้าเทียบกับตัว Advance เมื่อกี้นะแต่ว่า ตัวที่ drive ตัวผลักดันราคาเข้าไปนะครับก็คือตัว growth ของกำไรนี้เองนะครับเพราะว่ามันเริ่มจาก ฐานต่ำนะครับแล้วพอฐานต่ำมาปุ๊บก็จะ การเติบโตที่สูงนะครับ นะครับ โอเค แต่เขาก็ยังมองว่าไปได้นะครับ แล้วเป้าเท่าไหร่ <laughs> Share price ปัจจัยเสี่ยงอยู่ไหน คำแนะนำนะก็คือ เชื่อว่าเติบโตได้นะครับ นี่ target price ก็คือ10 บาทนะครับ True วันนี้8.50 บาทนะครับ โอเค เพราะนั้นโดยรวมแล้วนะครับ เราเห็นภาพของ การทำกำไรของทั้ง True แล้วก็ Advance นะครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามา จะมีตัวอะไรที่น่าสนใจมาวิเคราะห์เปรียบเทียบให้ฟังอีก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ